แล้วก็น้ำจะบอกว่าการเวลาเนี่ยคือเราไม่สามารถย้อนกลับไปเปลี่ยนแปลงมันได้ใช่ไหมคะแต่ผิวหน้าของเรานะคะสามารถเปลี่ยนแปลงปรับปรุงให้ดีขึ้นได้ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ กลับมาพบกันอีกแล้วค่ะ จากช่อง luxurygn นะคะ แหมไม่ได้พูดชื่อช่องมาตั้งนาน วันนี้นะคะตามคำเรียกร้องนะคะที่น้ำลงไปใน Facebook นะ แล้วก็บอกไปเมื่อคลิปก่อนหน้านะคะ ว่าจะมารีวิวกันแบบเพียวๆเลย นั่นก็คือเซรั่มกระปุกแดงไตรลาจิน่านั่นเองนะคะ นางมีชื่อว่าไตรลาจิน่านะคะ Ultimate Collagen Serum นะ เป็นเซรั่มสูตรเข้มข้นนะคะ เดี๋ยวจะบอกว่าให้ดูแพ็กเกจข้างในนะคะ จากที่น้ำใช้นะ อันนี้กระปุกที่สองแล้วนะคะ ใช้แล้วน้ำรู้สึกดีใช้แล้วชอบน้ำเลยอยากจะมาบอกต่อกับทุกคนค่ะ น้ำเชื่อว่าหลายๆคนนะ น่าจะเคยเห็นในโฆษณาหรือว่าใน Facebook Fanpage ของไตรลาจิน่านะคะ คือน้ำก็เป็นหนึ่งในนั้นนะ เห็นในโฆษณาแล้วแบบเอออยากลอง พอมีโอกาสได้ลองนะคะ รู้สึกประทับใจก็เลยเลือกที่จะมาบอกต่อกันนะคะ เดี๋ยวมาดูแพ็กเกจกันก่อน สิ่งอื่นใดดูแพ็กเกจก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวค่อยมาคุยรายละเอียดกัน แพ็กเกจเป็นอย่างนี้นะคะ เห็นไหมเอ่ยอ่าเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็เลื่อนแทนแทนแทนอย่างนี้นะคะ อลังการดาวล้านดวงมาก จะบอกว่าแพ็กเกจเขานะแบบว่าแบบเหมือน high-end อะแบรนด์ high-end นะ เพราะว่าแพ็กเกจคือดีงามเป็นหนึ่งดาวล้านดวงแน่นอนนะคะอ่ะเดี๋ยวให้ดูข้างในนะคะ ค่อยๆเปิดนี่นะคะ บอกเลยว่างดงามจริงๆนะ แล้วก็เวลาที่เราจะใช้ใช่ไหม เราก็ดึง เราก็ดึงนี่ออกมา เห็นไหมคะ นี่พอดึงนี่นะคะ พอดึงออกมาเนี่ย จะเป็นแบบนี้ เราก็หยิบแบบนี้เลยจ้า แล้วก็ข้างในก็เป็นอย่างนี้นะคะ มีรายละเอียดต่างๆนะ และที่สำคัญนะคะ ให้ไม้พายมาด้วยนะ หรือว่าไม้ตักเซรั่มนะคะ นี่เป็นแบบนี้นะคะ เห็นไหม อ่ะ แล้วก็แพ็กเกจตัวกระปุกนะคะ คือดีงามมาก แข็งแรงสุดๆ คือแพ็กเกจเขาว่าเหมือนพวกแบรนด์ดังๆ แบบระดับ high-end หลายๆแบรนด์เลยนะ จากที่น้ำได้ใช้แล้วก็สัมผัสนะคะ อ่ะ ให้ดูข้างในนะคะ ข้างในนะ เป็นแบบนี้นะ เห็นไหมเอ่ย อ่ะ เดี๋ยวน้ำจะทาที่มือให้ดูนะคะ ถ้าไม่เห็นนะ ก็จะเป็นเซรั่ม อ่า ใสๆข้นๆหน่อยนะคะ จะเป็นแบบนี้ นี่ นี่นะคะ แล้วก็เกลี่ยง่ายมากนะ และเซรั่มตัวนี้นะคะ คือเขาตอบโจทย์มากๆนะสำหรับคนที่อายุ สามสิบ อัพแบบนั้นนะคะ คืออายุมากขึ้นคอลลาเจนเนี่ยไม่ทำงานแล้วนะคะ เริ่มน้อยลงแล้วก็สลายไปตามธรรมชาติใช่ไหมแต่คอลลาเจนนะคะเขาช่วยให้ผิวแข็งแรง ช่วยผิวยืดหยุ่นนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะก็จะต้องหาอะไรที่มาบำรุงผิวหน้าของเราเพื่อเสริมสร้างคอลลาเจนให้ผิวหน้าดูแข็งแรงขึ้นนะคะ แล้วก็ จะว่าตัวนี้นะคะคือเขาซึมเข้าสู่ผิวเร็วมากนะอย่างวิธีใช้นะคะคือตอนเช้านะคะน้ำทาตัวนี้ตัวเดียวแล้วลงกันแดดนะคะจริงๆแล้วทาตัวนี้แล้วลงครีมอื่นๆตามก็ได้แต่ว่าด้วยที่เวลาเร่งรีบนะก็ลงแค่ไตรลาจิน่าตัวเดียวนะคะแล้วก็ลงกันแดดตามนะคะแล้วก็ก่อนนอนนะคะก็ลงไตรลาจิน่านะคะเสร็จแล้วก็ลงครีมบำรุงต่างๆนะคะตามไปเลย พออายุเข้าสามสิบอัพนะคะก็จะรู้เลยว่ารูขุมขนกว้างขึ้นนะริ้วรอยต่างๆมาหมดนะคะพยายามจะสรรหาอะไรก็ตามที่มาประโคมผิวหน้าของเรานะให้ผิวหน้าเราดีขึ้นแล้วก็ตัวนี้นะคะไตรลาจิน่าตัวนี้นะเซรั่มตัวนี้เป็นของพี่ตู่นันทิดานำเชื่อว่าหลายๆคนน่าจะรู้อยู่แล้วและพี่ตู่นันทิดาเรียกว่าเหมือนสาว สองพัน ปีมากๆนะคือพี่เขาเป็นดีว่าคนหนึ่งของประเทศไทยใช่ไหมน้ำเชื่อว่าหลายๆคนก็รู้จักแน่นอนค่ะ ส่วนผสมและสรรพคุณนะคะน้ำจะบอกคร่าวๆนะแต่บอกเลยว่าโดนใจคนที่อายุเข้าเลขสามแน่นอนนะคะตัวนี้นะคะเขามีส่วนผสมจากแพลงก์ตอนทะเลน้ำลึกนะคะช่วยเรื่องริ้วรอยนะคะช่วยเติมเต็มริ้วรอยอะไรต่างๆนะคะทำให้ตื้นขึ้นและก็จางลงนะแล้วก็มีสารสกัดจากดอกไม้ขาวกลางทะเลนะคะตัวนี้เนี่ยเขาช่วยให้ผิวเรียบเนียนนะคะสีผิวสม่ำเสมอ และมีส่วนผสมจากคอลลาเจนปลาทะเลน้ำลึกค่ะที่เข้มข้นถึงสิบเท่าคือร้องว้าวกันเลยทีเดียว มาค่ะเดี๋ยวสรุปให้นะคะสำหรับเซรั่มไตรลาจิน่าตัวนี้นะคะทาตอนเช้าแล้วก่อนนอนอย่างที่น้ำบอกไปนะตอนเช้าเนี่ยคือทาตัวนี้เสร็จนะคะก็ทาครีมบำรุงอื่นตามได้เลยแต่ว่าน้ำทาแค่ตัวนี้และก็ลงแป้งหรือรองพื้นตามที่สำคัญนางเลิศนะไม่ทำให้เป็นคราบนะคะหรือว่าแบบรองพื้นตกล่องนะคือทาแล้วไม่เสียเวลาแล้วก็สำหรับคนที่มีผิวหน้าหมองคล้ำนะคะฝ้ากระจุดด่างดำอะไรต่างๆตัวนี้ตอบโจทย์นะคะแล้วก็ถ้าใครดูตอนนี้อยู่คลิปนี้นะคะจากราคาปกตินะเซรั่มไตรลาจิน่าตัวนี้นะคะเขาขายอยู่ที่ สองพันเก้าร้อย บาทนะถ้าบอกว่ามาจากเพจ luxurygn นะคะหรือ YouTube luxurygn นะคะรับส่วนลดไปเลยนะคะ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะเดี๋ยวน้ำจะขึ้นไว้ให้นะคะทั้ง ไลน์ แอดไตรลาจิน่านะคะแล้วก็ Facebook Fanpage นะคะดูในคอมเมนต์ได้เลยนะแล้วก็น้ำจะบอกว่าการเวลาเนี่ยคือเราไม่สามารถย้อนกลับไปเปลี่ยนแปลงมันได้ใช่ไหมคะแต่ผิวหน้าของเรานะคะสามารถเปลี่ยนแปลงปรับปรุงให้ดีขึ้นได้ค่ะวันนี้น้ำลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ คมเนาะ <laughs> ไปละไปละค่ะ